ในรุ่น C นะครับเขาก็จะมาในกระจังหน้าแบบนี้นะครับ Signature Wing นะครับ โครเมียม ทำให้รถนี้มีความหรูหราและก็สปอร์ต ก็จะมาในไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector นะครับ เขาก็จะมาในล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ในส่วนของกระจกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบพับมืออยู่ แต่ว่า ปรับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวแบบ multi-reflector นะครับ บันไดข้างนะครับ คือติดเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ สีเงินพื้นสีดำนั่นเองนะครับทำให้รถนี้มีความหรูหรามากๆ เขาก็จะมาในพวงมาลัย multifunction สามก้านสปอร์ตแบบนี้นะครับ รุ่น C จะยังไม่หุ้มหนังนะครับ แต่ว่าสามารถรับสายวางสายได้นั่นเอง เพิ่มเสียงลดเสียงทำได้นะครับ เขาก็จะมาในหน้าจอวิทยุขนาด สอง ดินนั่นเอง สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ ยู เอส บี ได้ เอ็ม พี สาม ได้นั่นเอง
ครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน ท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคน พบกับผมบ่าวธงเมืองศรี Auto Car ที่โชว์รูม มาสด้าทีทีศรีสะเกษ หาง่ายครับ โดยโชว์รูมที่ผมอยู่ จะตั้งอยู่ใกล้กับสะพานขาว ติดกับถนนใหญ่เส้น ศรีสะเกษอุทุมพรพิสัย ใกล้ห้างบิ๊กซีนั่นเอง วันนี้อีกเช่นเคยนะครับ ผมก็จะพาไปชมนะครับ All New Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ ใน cab ยกสูงในรุ่น C นั่นเองนะครับ สีดำนะครับ ก็ให้อารมณ์ความสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมตัวรถกันเลย ไป
สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ All New Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ cab ยกสูงตัวเริ่มต้นนะครับ นี่ ในสีดำ Full Black นั่นเอง โอ้ยให้ความสปอร์ตมากนะครับ ในสีดำ ในรุ่น C นะครับ เขาก็จะมาในกระจังหน้าแบบนี้นะครับ นี่ มาดูตรงนี้เลยนะครับ Signature Wing นะครับ โครเมียม ทำให้รถนี้มีความหรูหราและก็สปอร์ตมากๆเลยนะครับ ในรุ่น C ก็จะมาในไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector นะครับ ในรุ่นนี้ ยังไม่มีไฟ Daytime นะครับ Daytime ของเขาจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นแบบหลอดไส้อยู่นะครับ แต่ว่าได้ไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เลยนะครับ ในส่วนของรุ่น C นั่นเองนะครับ อ่า มาดูกันนะครับวันนี้ นะครับ เขาก็จะมาในล้อแม็กอันลอยขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สีเงินแบบนี้ นะครับ แล้วก็ฝาครอบปิดเพลาไว้ ล้อหน้าเป็นดิสเบรก จานดิสเบรกนี่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ มาพร้อมยาง Bridgestone สองห้าห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด หนึ่งหนึ่งศูนย์ รหัส เอส นั่นเองนะครับ ระบบการสั่นสะเทือนนะครับ เป็นแบบ coil spring double wishbone นะครับ ปีกนกอิสระสองชั้น coil spring ไร้เหล็กกันโคลงนั่นเองนะครับ สีดำนะครับ ในส่วนของกระจกนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบพับมืออยู่ แต่ว่า ปรับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวแบบ multi-reflector นะครับ ตรงนี้ ไฟเลี้ยวเป็นแบบ multi-reflector นะครับ คิ้วกันสาดนะครับ คือติดเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ แล้วก็เสาอากาศวิทยุนะครับ อยู่ด้านบนนะครับ ถึงจะไม่ยาวนะครับ แต่ว่ารับส่งสัญญาณได้ดีเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของไม้ปัดน้ำฝนนะครับ จะเป็นแบบ หน่วงเวลานั่นเองนะครับ นี่ มานะครับมองมองตรงนี้ บันไดข้างนะครับ คือติดเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ สีเงินพื้นสีดำนั่นเองนะครับทำให้รถนี้มีความหรูหรามากๆนะครับ อันนี้จะเรียกว่าจานรองมือหรือว่าเบ้ารองมือนะครับ แต่ละค่ายจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ คิ้วกันสาดนะครับ เป็นแบบ สี่ชิ้นนะครับ ตัวนี้ ทำให้รถนี้มีความ สวยงามนะครับ ครบชุดเลยนะครับ ก็เป็นสีที่ให้ความคลาสสิกมากนะครับ ในส่วนของสีดำอ่านะครับ ก็ ติดตั้งอุปกรณ์ไม่เยอะนะครับ รุ่นนี้ นะครับ อ่าในส่วนของ liner เนาะ liner เป็น liner แท้จากศูนย์นะครับ จะมีคำว่าโลโก้ Mazda อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ห่วง จะมีฝั่งละสามห่วง รวมเป็นหกห่วงด้วยกันนะครับ ก็ยาวนะครับตัวนี้ ในส่วนของรุ่น C ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะครับ เข้ากันเลยนะครับ กับสีดำมองไม่เห็นเลย นะครับ เห็นนิดนึงนะครับ แล้วก็ฟอนต์ บี ที ห้าสิบ ไฟท้ายตัวนี้นะครับ บางคนบอกว่าอยากได้แบบ แอล อี ดี นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ดูแลรักษาง่ายนะครับ นี่ กันชนท้าย ได้มาจากโรงงานเลยนะครับ เป็นแบบ built-in เนาะ พื้นจะเป็นสีดำ ตัวนี้จะเป็นด้านล่างจะเป็นสีเดียวกันกับตัวรถก็คือสีดำนั่นเอง ทำให้รถนี้มีความ ยังไงล่ะ มันเข้ากันเลยนะครับ มันก็ดูสปอร์ตนะครับดำกับดำเนาะ ให้ความสปอร์ตมากๆเลยอ่า Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ ในรุ่น C นะครับ ยกสูงคันนี้ ราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ บางท่านนะครับ โทรเข้ามาบอกว่าทำไมดอกเบี้ยแพงจังนะครับ แต่ถ้าบวกลบคูณหารกันแล้วนะครับ มันจะถูกกว่าเดิมประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับ ในราคาผ่อนนะครับ เพราะว่าผมขายประจำผมจะรู้ดีนะครับ ถ้าไปคำนวณแล้วดอกเบี้ยมันแพงจังปั๊บอย่างเงี้ยลูกค้าก็ลังเลไหมครับ ไม่กล้าตัดสินใจซื้อนะครับ แต่ถ้าบวกลบกันแล้วนะครับ มันถูกกว่าเดิมนะครับ ประมาณหนึ่งแสนนะครับ ก็ถือว่าคุ้มนะครับ ลูกค้าได้ตัวสูงด้วย แล้วก็ ออปชั่นก็ถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับ ได้ล้อแม็กนะครับ ไม่ใช่ล้อกระทะนะครับ บางค่ายยังเป็นล้อกระทะอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ได้ล้อแม็กนะครับ แล้วก็กุญแจรีโมทด้วยนะครับ ได้สองดอกเลยทีเดียว อ่า เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภายในกันหน่อยนะครับ ด้านนี้ นะครับ นี่ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ปรับได้ สี่ทิศทางนะครับ ตัวนี้ แน่แล้วก็ มีรับสายวางสายนะครับ นั่นหมายความว่าเชื่อมต่อบลูทูธได้นั่นเอง นะครับ จอวิทยุนะครับ ขนาดสองดีนเนาะเดี๋ยวเปิดเบาะตรงนี้ก่อน นี่ จอวิทยุขนาดสองดีนนะครับ ฟัง ยู เอส บี ได้แผ่น ซี ดี ได้นะครับ แล้วก็บลูทูธได้นั่นเองนะครับ คอนโซลหน้ามีล็อกเกอร์อยู่สองตัวนะครับ ที่วางแก้วน้ำมีให้นะครับ เป็นโครเมียมหรูหราเลยทีเดียวนะครับ หัวเกียร์จะเป็นแบบสีดำนะครับ ยกแหวนคือเข้าเกียร์ถอยนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องวางแก้วน้ำ ที่วางแขนตรงนี้นะครับพนักพิง เบาะเขาก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะครับ นี่เบาะผ้า มีปีกอกระชับนะครับ ตรงนี้จะเป็นหนังนิดนึงนะครับ ในรุ่น C รุ่น C จะไม่สามารถปรับระดับต่ำสูงได้นะครับ จะได้แค่เลื่อนเข้าเลื่อนออกเฉยๆนะครับ ปรับได้สี่ทิศทางนะครับ ตัวนี้ด้วย ปรับได้สี่ทิศทางเนาะ นี่ในส่วนของรุ่น C ตัวนี้จะเป็นการปรับระดับ ไฟมันเชิดขึ้นนะครับ เราก็สามารถปรับได้นะครับ ตรงนี้ นี่ กระจกนะครับก็ ปรับไฟฟ้าแต่ว่าพับมือนะครับ นี่ สวยงามเป็นสีดำเงาอันนี้ก็เป็นบูหนัง บูหนังนะครับ ตัวนี้ก็เป็นหนังนะครับ อ่ะเป็นพลาสติกครับเป็นพลาสติก มันสะท้อนไฟ <laughs> ผมจำผิดนะครับมันหลายรุ่นมากรถมาด้า นี่ก็เป็นโครเมียมนะครับ มาดูตรงนี้หน่อย ใส่เบาะ cab เข้าไปนะครับ ถ้าเป็น cab เบาะ cab ของศูนย์จะเป็นแบบหมอนนะครับตัวนี้จะเป็นของประดับยนต์นะครับแต่ว่าคุณภาพนี่ดีกว่าของศูนย์ด้วยซ้ำผมว่านะ เป็นหนังนะครับแล้วก็มีพนักพิง นะครับ นี่ ยังไม่มีแอร์ตอนหลังนะครับ พิเศษนะครับในรุ่น C นี่ ได้ลำโพงแบบ surround sound นะครับตัวนี้ อ่าเมื่อเช้าก็มีลูกค้าเข้ามาบอกว่า มันไม่ดังไม่ดังนะครับมันก็อยู่ที่การตั้งค่านะครับในเมนูนะครับ เพื่อให้มันดังนะครับ อืม ในส่วนของ cab ประตูบาน cab มีอะไรบ้างนะครับก็สามารถวางแก้วน้ำได้นะครับตรงนี้ เนาะวางแก้วน้ำได้ นี่จะเป็นเข็มขัดนิรภัย นะครับ สายบิวนั่นเอง เรามาดูในส่วนของลมยางกันหน่อยนะครับไม่รู้ว่ากล้องแพนเห็นไหมเนาะ น่าจะเป็นการอ่า เดี๋ยวโฟกัสก่อน เรามาดูในส่วนของลมยางกันหน่อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไซส์ของเขานะครับก็คือให้เติม ไม่บรรทุกนะครับหน้าสามสิบสามหลังสามสิบสามนะครับ ถ้าบรรทุกขึ้นมาก็เติมสามสิบสามแล้วก็สี่สิบสามนะครับด้านหลังอ่านี่เป็นขนาดยางนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม เรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันหน่อยนะครับตัวนี้ นี่ เราอยากรู้ได้ยังไงว่าเขาเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับให้มาดูตรงนี้นะครับ นี่แผ่นเพจตรงนี้ถ้ามีคำว่า อาร์ แซด สี่ อี ที ซี นะครับก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นั่นเอง นะ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ลิตร ให้แรงม้าสูงสุดนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าที่ สามพันหกร้อย รอบต่อนาทีและให้แรงบิดสูงสุดนะครับ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ที่ หนึ่งพันแปดร้อย รอบลากยาวแบบ flat torque ถึง สองพันหกร้อย รอบต่อนาที หนึ่งจุดเก้า ก็จริงนะครับแต่ว่าเป็น หนึ่งจุดเก้า แบบ วี จี เอส Turbo ตัวนี้เขาจะเรียกว่า วี จี เอส Turbo ส่วน Intercooler นะครับอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับหน้าหม้อน้ำ อ่า Intercooler Intercooler เนาะ ตัวนี้จะเป็นกรองอากาศนะครับตัวนี้ กรองอากาศ ปั๊ม เอ บี เอส น้ำมันเบรกมินกับแม็กนะครับมีให้ นี่อันนี้น้ำที่เติมน้ำนะครับตรงนี้ อันนี้เป็นปั๊มไฮดรอลิกนะครับน้ำมันนะครับควรอยู่กึ่งกลางนะครับระหว่างมินกับแม็กนะครับไม่มากจนเกินไปไม่น้อยจนเกินไป แบตเตอรี่ ที่ปัดน้ำฝนนะครับฝาเหลืองๆนี้ เนาะ ด้านบนก็จะมีฉนวนกันความร้อนนะครับ แล้วก็ซีลยางกันกระแทกในการปิดฝากระโปรงนั่นเอง ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ประมาณนี้ครับผม คุ้มค่าเลยทีเดียวราคาเพียง ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท โอ้โห
ครับ เป็นไงอะครับกับ Mazda บี ที ห้าสิบ นะครับ cab ยกสูงในรุ่น C นะครับ สีดำ Two Black นะครับ ก็ให้อารมณ์ความสปอร์ตเลยทีเดียวนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับ ทุกๆท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน ร่ำรวยเงินทองกันทุกๆท่านเลย วาจาใดที่กล่าวไปไม่ถูกต้อง วาจาใดที่กล่าวไปไม่สุภาพ บ่าวธงเมืองศรีก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ สุดท้ายนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าขอบพระคุณครับ